ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเภทของ noun นะครับ หรือ noun types นะครับ noun หรือคำนามในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลักๆสองประเภทนะครับ คือ common noun หรือคำนามทั่วไป นะครับ แล้วก็ proper nouns หรือคำนามเฉพาะ นะครับ วันนี้เราจะพูดถึง คำนามเฉพาะก่อน เพราะว่า common nouns เนี่ยมันจะแบ่งได้ออกไปอีกเป็นหลาย ๆ ประเภทย่อย ๆ ออกไป เดี๋ยวจะไปพูดถึง common noun อีกทีในวิดีโอหน้านะครับ โอเค proper nouns คือคำนามเฉพาะคืออะไรคำนามเฉพาะคำนามเฉพาะเนี่ยก็คือ คำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคนสัตว์ สิ่งของสถานที่หรือว่า เวลานะครับ อย่างยกตัวอย่างแรกคน นะครับ คนเนี่ย ชื่อคนมีชื่ออะไรบ้าง โอเคสมมุติเราบอกว่ามี คนคนหนึ่งชื่อปีเตอร์นะครับ ปีเตอร์คือ proper nouns หรือคำนามเฉพาะ นะครับ เป็นผู้ชายปีเตอร์เป็น a man man นี่ก็คือ common nouns หรือว่าคำนามทั่วไปของปีเตอร์นะครับ เอาสัตว์บ้าง สมมุติเรามีหมาชื่อ เจ้าบัดดี้ละกันบัดดี้ เจ้าบัดดี้นี่ก็เป็นหมา proper noun นะครับคำนามเฉพาะ common noun ของบัดดี้ก็คือ a dog นะครับ โอเค คนสัตว์สิ่งของบ้าง อ่ารถยนต์ รถยนต์ยี่ห้อ Honda Honda นี่คือ proper nouns นะครับ คำนามเฉพาะหรือชื่อเฉพาะ common noun ก็คือ a car โอเคอ่าสถานที่บ้าง สถานที่เราจะบอกว่า Bangkok Bangkok คือกรุงเทพ คำนี้ก็คือคำเฉพาะเหมือนกันนะครับ common noun คำนามทั่วไปของ Bangkok ก็คือ city ที่แปลว่าเมืองนะครับ อ่าเวลาบ้าง Monday Monday แปลว่าวันจันทร์ นะครับ นี่ก็เป็นคำเฉพาะเหมือนกัน คำทั่วไปนำคำนามทั่วไปของ Monday คือเป็น day a day นะครับ ก็ลองมาสังเกตนะครับ proper nouns หรือคำนามเฉพาะเนี่ย เวลาเราเขียนเนี่ย ไม่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนของประโยคนี้นะครับ เราต้องเขียนขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเมือง ชื่อคน ชื่อยี่ห้อสินค้า หรือแม้แต่วันนะครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ เดือนก็เหมือนกันนะครับ ต้องเขียนเป็นตัวใหญ่ขึ้นต้นเสมอ หรือแม้แต่กระทั่งชื่อสุนัขเหมือนกัน แม้แต่สุนัขเราก็ต้องเขียนชื่อเขาเป็นตัวใหญ่นะครับ